อันนี้ต้นจาน ต้นจานดอกสีเหลืองคือดอกคูณนี่เด้ต้นนี่ ซั่วสิไปหามาปลูกได้เด้เนี่ย ซั่วสิไปหามาปลูกได้ มักธรรมชาตินะ เพราะว่าอนุรักษ์ไว้ ย้านลูกหลานสมัยหน้ามันบ่ฮู้จักว่าต้นจานคืออิหยัง มันสิเบิดไปแล้วนะ เบิ่งดูล่ะ เบิ่ง เบิ่งหมอก เบิ่งหมอก หมอก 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 โอ้ หมอกคักหมอกแน่ ข้าวกะประมาณนี้ล่ะ เนี่ย นะ เริ่มก้มแล้ว เขาเอิ้นเริ่มม้วย เริ่มม้วยแล้ว เริ่มม้วยแล้ว มันซุ่มแล้ว มื้อวานมื้อก่อนนี่ มื้อนี้มันเลยม้วย อันนี้ข้าวม้วย เพิ่นเอิ้น ถ้าคนเกิดโดนสิฮู้จักข้าวตั้งท้อง ข้าวซุ่ม ข้าวม้วย ข้าวเม่า ข้าวฮาง ข้าวแก่ หางใส หางใสก่อนจั่งแก่ นี่ล่ะ ประมาณนี้ นอนถ่าอยู่หั่นเด้อ ข้าวเอ้ย เนี่ย อันนี้คือข้าวนอน พี่น้องเอ้ย ก็ยังวะ อันนี้ข้าวมะลิ 105 นะคะ หอม กินแล้วหอม แซ่บ จ้า นี่ล่ะ กับบรรยากาศประมาณนี้เนาะ สวยงาม ยามมื้อเช้า โอเค บ๊ายบาย